ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไหวไหมบอกมา มาติปซ้อมได้แล้วลุ้นฟิตทันบู๊แดงเดือด โฌแอล มาติปกองหลังลิเวอร์พูลกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ก่อนหน้าที่ทีมของเขาจะต้องเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมนี้ อดีตดาวเตะทีมชาติแคเมรูนไม่ได้ลงเล่นให้ทีมมา 3 นัดติดต่อกันแล้ว หลังจากมีอาการบาดเจ็บตรงขาหนีบจากเกมลีกที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-1 เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เขายังลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ จนทำให้มีการมองว่า เขาอาจจะฟิตไม่ทันช่วยทีมในเกมสำคัญ อย่างไรก็ตามล่าสุดมาติปก็สามารถซ้อมกับเพื่อนๆได้เป็นที่เรียบร้อย โดยที่ลิเวอร์พูลเอาภาพตอนที่เขาอยู่ในสนามซ้อมมาโชว์ในทวิตเตอร์ด้วย อย่างไรก็ตามมันก็ยังไม่มีการยืนยันว่าเขาจะฟิตทันลงเล่นเกมแดงเดือดหรือไม่ โหดจัด เฟอร์กี้เผยโชคดีวางมือแล้วไม่ต้องเจอลิเวอร์พูลชุดนี้ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องลิเวอร์พูลว่าเป็นทีมที่สุดยอดในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมพูดแบบติดตลกว่ามันเป็นโชคดีสำหรับตนที่วางมือจากการคุมทีมไปแล้ว เพราะทำให้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับหงส์แดงชุดที่โหดแบบนี้ หลายคนยกให้ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันเป็นยุคทองในรอบหลายปี หลังจากพวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง จนได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่น 2008-2009 และแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ขณะที่ตอนนี้หงส์แดงก็ยังมีลุ้นแชมป์ลีกเหมือนกัน เพราะเป็นอันดับ 2 ของตารางคะแนน ตามหลังแมนยูไนเต็ดเพียงแค่ 3 แต้ม แถมทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ยังมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าด้วย และทั้งสองทีมก็ต้องโคจรมาเจอกันเองในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมนี้อีก เฟอร์กูสันเผยว่าผมมองว่าเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประจำซีซั่นอยู่เสมอ สาเหตุก็เพราะว่าพวกเขาเป็น 2 ทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในกองอังกฤษ เมื่อคุณเอาแชมป์ทุกรายการของพวกเขามานับรวมกัน มันเห็นได้ชัดว่าคุณต้องเอาชนะลิเวอร์พูลให้ได้ซะก่อน หากหวังที่จะได้แชมป์อะไรก็ตาม มันคล้ายกับตอนที่ผมยังคุมอาบดีนอยู่ ตอนนั้นถ้าคุณจะคว้าแชมป์มาครองให้ได้ คุณก็ต้องคว่ำเรนเจอร์กับเซลติกให้ได้ก่อน ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ มันก็จะทำให้คุณมีกำลังใจที่ดีตามไปด้วย ในความเป็นจริงแล้วนั้นนี่คือเกมใหญ่ ความสำเร็จของลิเวอร์พูลตลอดช่วงทศวรรษ 70 กับ 80 มันถือว่ามหัศจรรย์มากๆ การที่ผมจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จแบบเดียวกันให้ได้นะ มันก็หมายความว่าผมจำเป็นต้องเลือกเดินทางที่ยากลำบาก มันหมายความว่าผมต้องสร้างสโมสรด้วยความอดทน ท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้ผลที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา ตอนนี้ผมวางมือจากการคุมทีมไปเรียบร้อย และขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่ได้คุมทีมต่อแล้ว เพราะเอาตรงๆเลยนะ ทุกครั้งที่ผมดูฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลตลอดช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะ ผมก็เห็นว่าพวกเขาเล่นได้อย่างสุดยอดมากๆ ผมเคารพลิเวอร์พูลอย่างมาก ผมเคารพพวกเขาอยู่เสมอ เราจะได้เห็นกัน คล็อปพูดถึงการที่เตียโก้จะประเดิมสนามนัดแรกของเขาที่แอนฟิลด์ในเกมกับแมนยูไนเต็ด เจอร์เก้น คล็อปยืนยันมีความเป็นไปได้ที่ติอาโก้ อัลคันตาราจะได้ประเดิมสนามนัดแรกของเขาให้กับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในการแข่งขันวันอาทิตย์นี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้เล่นหมายเลข 6 ถูกจำกัดในการลงเล่นให้กับหงส์แดงไปแค่ 5 นัดเท่านั้น ทั้งหมดเป็นเกมเยือน นับตั้งแต่ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกจากการบาดเจ็บที่เขาประสบมาย้อนกลับไปเดือนตุลาคม แต่ตอนนี้ฟิตแล้วและทำการสร้างการกลับมาอย่างทีมของคล็อปเตียโก้อาจจะได้เล่นในบ้านใหม่ของเขาเป็นครั้งแรก เมื่อทีมยูไนเต็ดจะมาเยือนย่าน LC สำหรับการแข่งขันศึกหัวตารางในพรีเมียร์ลีก เราจะได้เห็นกันผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาฟิต ฝึกซ้อมแล้วทุกอย่างดี ตอนนี้เขามี 90 และ 45 นาทีใน 2 เกมหลังสุด ดังนั้นเราจะได้เห็นว่าเขาจะสามารถเล่นได้หรือไม่ ตำแหน่งไหนที่เขาจะเล่นเนื่องจากแน่นอนว่ามีตัวเลือกต่างๆที่มีความหลากหลาย และทั้งหมดนั้น แต่ตอนนี้มันดีจริงๆ กับการที่มีเขาอยู่รอบๆ เนื่องจากเขาเป็นคนที่ดีจริงๆ และแน่นอนว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาก ชัดเจนว่ามันเหมือนการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ และจงหวังว่ามันจะยังคงเป็นแบบนี้ไปอีกนานๆ แมนยูไม่เคยเป็นทีมรองบอล คล็อปเผยสุดตื่นเต้นดวลแดงเดือดรอบนี้ เจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลบอกว่าตนตื่นเต้นที่จะได้นำทีมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมนี้สุดๆ นอกจากเกมวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองทีมแล้วนั้น มันยังเป็นเกมที่มีความหมายต่อการลุ้นแชมป์มากๆด้วย หลังจากที่ลิเวอร์พูลเป็นรองจ่าฝูงโดยที่ตามหลังแมนยูไนเต็ด 3 แต้ม ส่งผลให้หลายคนมองว่านี่จะเป็นเกมแดงเดือดที่เข้มข้นที่สุดในช่วงหลายนัดที่ผ่านมา กุนซือชาวเยอรมันเผยว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้ว เรารู้ดีว่าเราจำเป็นต้องทำอะไร เรารู้ว่าตรงไหนที่มันผิดพลาด เราอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องทำอย่างนั้นให้ได้กับการเล่น นั่นคือสถานการณ์ในตอนนี้ พูดกันตรงๆเลยนะ ผมตั้งตารอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อ ผมรู้ดีว่าโอเล่ให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้เจอกับลิเวอร์พูลเขาคิดอย่างนั้นสินะ แล้วเราจะได้เห็นกัน คล็อปเสริมว่าในมุมมองของตนนั้นแมนยูไนเต็ดไม่เคยเป็นทีมรองบอลเลย ซึ่งตรงข้ามกับที่โอเล่ กุนนาร์ โซชานายใหญ่แมนยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ในเชิงก่อนหน้านี้ว่าปีศาจแดงยังเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่ และถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดชนะได้แล้วนั้น มันก็จะเป็นเกมที่ช็อกพอตัว ผมคุมทีมในอังกฤษมา 5 ปีแล้ว และยูไนเต็ดก็ไม่เคยเป็นทีมรองบอลเลย พวกเขาไม่เคยเป็นแบบนั้น นั่นคือความเป็นจริง พวกเขาคือทีมที่ดีอยู่เสมอ มีนักเตะเก่งๆหลายคนอยู่ในทีมมาโดยตลอด แต่เกมนี้เราจะได้เล่นในบ้าน และผมก็ไม่คิดว่าเราเป็นรอง เพียงเพราะว่าพวกเขาอยู่ในอันดับที่ดีกว่าเรา เราต้องเล่นให้เหนือกว่าพวกเขาให้ได้ ปกติแล้วพวกเขาจะชอบเปลี่ยนระบบการเล่นในเกมที่เจอกับเรา อย่างเช่นมีถึง 10 นัด ที่พวกเขาใช้กองหลัง 4 คน แต่พอถึงเกมกับอาร์เบไลป์ซิก พวกเขาเปลี่ยนไปใช้แผนที่ส่งกองหลังลงเล่น 5 คน ดังนั้นหนนี้พวกเขาก็อาจจะเปลี่ยนแผนในการเจอกับเราก็ได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครจะเป็นทีมรองบอล มันคือการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับยูไนเต็ด และแค่ชื่อของทั้งสองทีม ก็ทำให้นี่เป็นเกมที่ใหญ่มากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้ ผมก็มักจะหาโอกาสดูเกมนี้ให้ได้อยู่เสมอ นี่คือเกมใหญ่ โหมโรงแดงเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนยูไนเต็ดใครได้ประโยชน์จากลูกจุดโทษมากกว่ากัน ขณะฤดูกาลยังเริ่มต้นมาได้ไม่ถึงครึ่งทางตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดก็เริ่มห้ำหั่นกันทางโลกโซเชียลเสียแล้วโดยเรื่องที่มักจะถูกหยิบเอามาเป็นประเด็นก็คงหนีไม่พ้นจุดโทษหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เชิงตัดพ้อว่าทีมของเขาได้จำนวนลูกจุดโทษน้อยกว่าของโอเล กุนนาร์ โซชามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ซาดิโอมาเน่ถูกกระแทกล้มลงในกรอบและกองหลังของนักบุญทำแฮนด์บอลซึ่งทั้งสองจังหวะไม่ถูกเป่าฟาวล์แต่อย่างใด อย่างไรก็ดีจำนวนก็เรื่องหนึ่ง แต่การได้ประโยชน์จากลูกจุดโทษก็เป็นอีกเรื่อง ในบทความนี้เราจะมาพูดถึงลูกจุดโทษแต่ละลูกของทั้งสองทีมว่ามันส่งผลต่อการแข่งขันมากน้อยเพียงใดและหากไม่ได้จุดโทษผลของการแข่งขันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ มาเริ่มกันเลย ลิเวอร์พูล 4 ลีดส์ยูไนเต็ด 3 สกอร์หากไม่นับจุดโทษลิเวอร์พูล 2 ลีดส์ยูไนเต็ด 3 แต้มที่หายไป 3 ซาลาห์สังหารจุดโทษไป 2 ประตูในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะสามารถเอาชนะทีมน้องใหม่ไปได้อย่างลุ้นระทึกแน่นอนด้วยสกอร์แบบนี้หากไม่นับลูกจุดโทษพวกเขาจะไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวเลย ลิเวอร์พูล 2 เวสต์แฮม 1 สกอร์หากไม่นับลูกโทษลิเวอร์พูล 1 เวสต์แฮมยูไนเต็ด 1 แต้มที่หายไป 2 แม้จะได้นำไปก่อนแต่ท้ายที่สุดทีมของเดวิดมอยส์ก็คว้าแต้มกลับบ้านไปได้เพียงแต้มเดียวจากประตูตามตีเสมอที่เป็นจุดโทษของซาลาห์ แมนซิตี้ 1 ลิเวอร์พูล 1 สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษแมนซิตี้ 1 ลิเวอร์พูล 0 แต้มที่หายไป 1 ในเกมเดียวกันนี้เควินเดอบรอยน์พลาดจุดโทษที่ชวดโอกาสให้พวกเขานำหงแดงห่างก่อนที่จะโดนลงโทษด้วยจุดโทษที่ทำให้เป๊ปเก็บได้แค่แต้มเดียว ฟูแล่ม 1 ลิเวอร์พูล 1 สกอร์หากไม่นับจุดโทษฟูแล่ม 1 ลิเวอร์พูล 0 แต้มที่หายไป 1 หนึ่งในเกมที่น่าผิดหวังที่สุดของคล็อปและมันคงยิ่งแย่เข้าไปอีกหากไม่ได้จุดโทษมาตีเสมอในช่วงท้ายเกมแบบนี้ สรุปแล้วลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้มากขึ้น 7 แต้มจากลูกจุดโทษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไบรตัน 2 แมนยูไนเต็ด 3 สกอร์หากไม่นับจุดโทษไบรตัน 2 แมนยูไนเต็ด 2 แต้มที่หายไป 2 ลูกโทษแรกของฤดูกาลก็ถูกพูดถึงอย่างหนาหูเลยเพราะการตัดสินใจที่จะเป่าแฮนด์บอลจังหวะนี้เกิดขึ้นหลังเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเสียด้วยซ้ำโดยเป็น VAR ที่ย้อนมาเช็คภาพและเลือกจะมอบของขวัญชิ้นงามให้กับโอเล่ แมนยูไนเต็ด 1 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 6 สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษแมนยูไนเต็ด 0 ท็อตแนมฮอสเปอร์ 6 แต้มที่หายไป 0 แม้จะได้ประตูออกนำไปก่อนอย่างรวดเร็วแต่ก็มาโดนลูกทีมของโชเซ่ มูรินโญ่รัวเสียจนพ่ายแพ้เละเทะหมดรูปประตูที่เกิดขึ้นในนาทีที่ 2 จึงแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรพวกเขาเลย นิวคาสเซิล1แมนยูไนเต็ด4สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษนิวคาสเซิล1แมนยูไนเต็ด4แต้มที่หายไป0บรูโน่ยิงไปติดเซฟแต่ก็สามารถยิงประตูสุดสวยแก้ตัวได้ในเวลาต่อมา แมนยูไนเต็ด1เวสต์บรอมวิช0สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษแมนยูไนเต็ด0เวสต์บรอมวิช0แต้มที่หายไป3แม้จะเจอกับทีมท้ายตารางแต่รูปเกมออกมาค่อนข้างสูสี ดังนั้นประตูจากลูกนิ่ง12หลาที่ได้มาจึงสำคัญมากกับพวกเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด6ลีดยูไนเต็ด2สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษแมนยูไนเต็ด5ลีดยูไนเต็ด2แต้มที่หายไป0ว่าที่เกมสุดมันประจำซีซั่นเลยเพราะต่างฝ่ายต่างก็โหมบุกใส่กันตลอดทั้งเกมแต่ความเฉียบคมของเจ้าบ้านที่เหนือกว่าจึงทำให้สกอร์ออกมาแบบนี้ แมนยูไนเต็ด2แอสตันวิลล่า1สกอร์หากไม่นับลูกจุดโทษแมนยูไนเต็ด1แอสตันวิลล่า1แต้มที่หายไป2อีกจุดโทษที่น่ากังขาเพราะเกิดประเด็นว่าพอป็อกบาอาจจะสะดุดขาตัวเองล้มแต่หากดูภาพช้าแบบเต็มๆช้าๆชัดๆก็จะพบว่าจังหวะดังกล่าวกองกลางฝรั่งเศส โดนกดไหล่จนเสียหลักไปก่อนแล้ว สรุปแล้วแมนยูไนเต็ดเก็บแต้มได้มากขึ้น6แต้มจากลูกจุดโทษ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ2แข้งลิเวอร์พูลนำทัพทีมผู้เล่นฟอร์มออกทะเลพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ปีแอร์เอเมริกโอบามยองหนึ่งในแข้งบิ๊กเนมจากหลายสโมสรที่ติดโผผู้เล่นทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานประจำฤดูกาล 2020-2021 จากเดอะซันสื่อดังของอังกฤษซึ่งจัดทีมอิงตามคะแนนของแฟนตาซีไฟเว็บไซต์ฟุตบอลแฟนตาซีชื่อดัง ปีแอร์เอเมริกโอบามยองโชว์ฟอร์มยิงไม่ยั้งหลังจากผ่านมาครึ่งทางของฤดูกาลที่แล้วโดยถลุงไป10ประตูแต่ในฤดูกาลนี้หัวหอกชาวกาบองวัย31ปีทำได้เพียง3ประตูเท่านั้นนับตั้งแต่อาร์เซนอลจับต่อสัญญาด้วยค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นค่าตอบแทนระดับสูงสุดของสโมสร ฟอร์มของเจ้าตัวก็ดิ่งลงเหว จากข้อมูลคะแนนการแข่งขันฟุตบอลแฟนตาซีรายสัปดาห์ของโอบามยองซึ่งติดลบเฉลี่ยสูงถึง -4.1 มากที่สุดในบรรดาแข้งพรีเมียร์ลีก นอกเหนือจากกัปตันทีมเดอะกันเนอร์แล้วที่เหลือตามมาด้วย2ดาวดังจากเมืองลิเวอร์พูลอย่างซาดิโอมาเน่และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน โดยมาเน่ปืนฝืดยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันถึง9นัดซึ่งเป็นสถิติยาวนานมากที่สุดนับตั้งแต่ย้ายร่วมทัพหงส์แดงก่อนที่จะปลดล็อกได้ในเกมถล่มคริสตัลพาเลซ 7-0 ซึ่งมีคะแนนรองลงมาเฉลี่ย -3 ส่วนเจ้าหนูเทรนต์ฟอร์มตกฮวบจากผลงาน 13 แอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ในตอนนี้เขาทำได้เพียง2แอสซิสต์เท่านั้นคะแนนเฉลี่ย -2.8 ที่เหลือคนอื่นๆตามมาด้วยเมสันกรีนวูดกองหน้าวัยละอ่อนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากผลงานอันโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่มาซีซั่นนี้ยังไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ อีกทั้งยังมีลุค ชอว์ที่ไม่ทิ้งเพื่อนมีชื่อติดโผมาด้วยรวมไปถึงดีลสดๆร้อนๆของเชลซีอย่างไคฮาแวสที่กำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักและแข้งจากทีมอื่นๆที่ทำผลงานได้สวนทางกับมาตรฐานของตนเอง จะมีใครกันบ้างไปดูกัน 11 ตัวจริงทีมฟอร์มหลุดจากข้อมูลสถิติและคะแนนในฟุตบอลแฟนตาซีมีดังนี้ อารอนแรมสเดลจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลุคชอจากแมนยูไนเต็ด เอนดาสตีเวนจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด จอห์นอีแกนจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลบ2เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูลลบ 2.8 ซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลลบ 3 ชูอัลมูตินโยจากวูฟแฮมตัน ไคฮาแวตจากเชลซีลบ 1.9 วิลเลียนจากอาร์เซนอลลบ 2.3 ปีแอร์เอมริกโอบามยองจากอาร์เซนอลลบ 4.1 เมสันกรีนวูดจากแมนยูไนเต็ดลบ 2.8 และยังมีสตาร์ดังที่ติดอันดับคะแนนห่วย แต่ไม่อยู่ใน line-up ได้แก่ มาคัสแรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดลบ 2.6 ราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ลบ 1.8 ติโมแวร์เนอร์จากเชลซีลบ 1.6 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ